คุณเกษมสันต์มีทิพย์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมนายเกษมสันต์มีทิพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจังหวัดพิษณุโลกขอปรึกษาหารือท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ครับ ผมขอเรียนไปยังกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศให้พิจารณา เปิดเส้นทางการเดินรถระหว่างแขวงหลวงพระบางแขวงไซยบุรีเมืองปากลายผ่านด่างภูดูจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลกและเปิดเส้นทางการบินระหว่างจังหวัดพิษณุโลกและแขวงหลวงพระบาง จากข้อมูลการให้บริการของรถไฟลาวจีนเมื่อวันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมามีผู้โดยสารใช้บริการรถไฟลาวจีนมากกว่า 1 ล้านรายภายใน 2 เดือนหลังจากการเปิดให้บริการถ้าอัตราการใช้บริการคงที่ 2 เดือนต่อ 1 ล้านรายมาจนถึงปัจจุบันจะมีผู้โดยสารรถไฟลาวจีนมากกว่า 3 ล้านรายหากคิดเป็นรายปีจะมีผู้โดยสารมากกว่า 6 ล้านรายต่อปีและหากประเทศจีนเปิดประเทศคาดว่าจะมีผู้โดยสารมากขึ้นไปกว่านี้อีก เมื่อเปิดเส้นทางดังกล่าวได้แล้วผมอยากให้ททท.ไปทำการประชาสัมพันธ์เส้นทางดังกล่าวที่แขวงหลวงพระบาง และเมืองคุนหมิง หรือทุกสถานีที่เป็นเมืองหลักทั้งในประเทศจีนและประเทศลาวได้ยิ่งดี ผมมั่นใจว่าหากโครงการนี้เกิดขึ้นจะก่อให้เกิดรายได้เข้าประเทศผ่านทางเส้นทางดังกล่าวอย่างมหาศาลจังหวัดพิษณุโลกและกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างผู้ประกอบการโรงแรมห้องพักร้านอาหารร้านขายของฝากธุรกิจเกิดใหม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จะได้ประโยชน์อย่างยิ่งเรื่องต่อไปผมขอเรียนไปยังกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้จัดสรรงบประมาณให้กับนักกีฬาเยาวชนให้อย่างเพียงพอในการฝึกและการแข่งขันในระดับต่างๆผมได้สนับสนุน กีฬาให้กับน้องๆมาอย่างต่อเนื่องทราบว่าน้องๆยังมีทุนในการฝึกและในการไปแข่งขันอย่างไม่เพียงพอจึงอยากจะเรียนไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากจะจัดสรรให้จัดสรรเงินทุนให้น้องๆได้อย่างเพียงพอด้วยครับเพราะหากน้องๆได้ฝึกอย่างเพียงพอในวันนี้ก็อาจจะสร้าง ชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในวันหน้าอย่างเช่นนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยด้วยครับก็ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยด้วยครับขอบคุณครับ
ครับคุณจรัส